ทุกคำพูด ทุกเสียง ทุกภาพ ที่บรรจงสร้างสรรค์เพื่อก่อให้เกิดเป็นละครฟื้นฟูศีลธรรมโลก เรื่องแล้วเรื่องเล่า ได้พลิกกระแสการฟื้นฟูศีลธรรมโลกให้กับคนนับล้านชีวิต ที่ได้ชมต้นแบบการทำความดีอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ผ่านละครฟื้นฟูศีลธรรมโลก เปลี่ยนแปลงจากเด็กโจ๋ให้เป็นเด็กเจ๋งเก่งและดี สร้างแรงบันดาลใจให้ครอบครัวอบอุ่น สร้างกำลังใจอันสูงส่งให้กับครูผู้ที่จะทำหน้าที่จุดแสงสว่างให้กับลูกศิษย์ทั้งพ้อง ขอเชิญทุกท่านร่วมเป็นส่วนสำคัญในการผลิตสื่อละครฟื้นฟูศีลธรรมโลก ห้า ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย ติดต่อร่วมบุญได้ที่ห้องขันติวัดพระธรรมกาย ภายใต้ชื่อโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ห้า ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์
ถ้าสิ่งที่อยู่รอบตัวเราสะอาดเนี่ย ก็จะทำให้จิตใจเราสะอาด แล้วก็ทำทุกอย่างดีขึ้น